สวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้อยากขอแนะนำการจัดรูปแบบเอกสารนะครับ หรือการปรับแต่งนิดหน่อยเกี่ยวกับตัวเอกสาร ในเรื่องของเอ่อการใส่ข้อความรูปภาพอะไรต่างๆ ที่ตรงหัวท้ายกระดาษของเอกสารนะครับ รวมไปถึงตัวสำคัญมากๆของ Microsoft Word ก็คือก่อนที่เราจะสั่งปริ้นหรือสั่งพิมพ์ออกมานะครับ เราควรรู้จักวิธีการกำหนดขนาดกระดาษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแนวซ้ายขวาระยะขอบห่างนะครับ ขนาดของกระดาษที่จะปริ้น และถ้ายิ่งเราจะต้องสั่งพิมพ์เอกสารเนี่ยออกมาเป็นหน้าหลังนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่นให้ปริ้นออกมาเป็นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เหมือนเหมือนกับเราเอาในไฟล์เอกสารหน้าหนึ่งกับหน้าสองมาอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนั่นแหละครับ แปลว่าเราต้องเอามาประกบในกระดาษแผ่นเดียวกัน มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าคุณวางพวกแนวกระดาษหรือว่าระยะขอบไม่ถูกต้องนะครับ มันก็จะทำให้มีการด้านหนึ่งไปเมื่อเราเจาะเข้าแฟ้มมันก็จะกินเนื้อของข้อความนะครับ มันดูไม่สวยเดี๋ยวจะไปแนะนำวิธีการนะครับ การจัดการตรงนี้นะฮะ การจัดการการตั้งค่าพิมพ์หน้าหลังด้วยนะครับ แล้วก็หัวท้ายกระดาษเราก็จะพูดถึงแน่นอนครับ ถ้าเป็นเอกสารมันมันก็ควรจะมีข้อความอะไรอยู่ตรงขอบบนนิดหน่อย อาจจะเป็นชื่อของเอ่อคู่มือนะครับ หรือว่าอาจจะมีรูปภาพขององค์กรนะครับ ใส่เข้าไปให้ดูสวยงามว่าเป็นของบริษัทอะไรจัดทำและที่สำคัญคือเอกสารควรมีเลขหน้านะครับ แล้วเลขหน้าเวลาใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะมีเพี้ยนบ้าง อาจจะเริ่มไปตามจำไปเติมเริ่มลำดับหน้าอะไรอย่างเงี้ยผิดพลาดมันไม่ได้เริ่มที่หนึ่งเสมออ่าเราจะรู้จักวิธีการปรับแก้ยังไงอ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นผมจะขอเปิดไฟล์ตัวเดิมที่เราเล่นจากวิดีโอก่อนๆมาแล้วครับ ก็คือ Book Database อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เอกสารถูกจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยรูปแบบสไตล์สีสันมีหัวข้ออะไรเรียบร้อยนะครับ จัดหน้าหลังมีรูปภาพประกอบแทรกเรียบร้อยนะครับ เป้าหมายต่อมาครับ เราอยากจะแทรกเลขหน้า <coughs> อยากจะใส่โลโก้ อยากจะจัดหน้าซ้ายขวาให้มันดูห่างสวยหน่อย เวลาสั่งปริ้นอยากจะปริ้นหน้าหลัง เราควรจะต้องจัดรู้จักวิธีการจัดยังไง ถ้าเราซูมภาพตรงนี้ดูนะครับ ลองนึกภาพครับ มั่นใจได้ยังไงว่ากระดาษที่เราเห็นเนี่ยมันคือ เอ สี่ โอเคไหมครับ ถ้าเราดูด้วยสายตาเราอาจจะผิดพลาดได้ครับ และถ้าเรานึกภาพดีๆครับ ถ้าเราเอาสองหน้านี้ถ้าว่าเป็นหน้าหนึ่งกับหน้าสองในไฟล์นะครับ เอามาประกบเป็นกระดาษแผ่นเดียวกัน ลองลองลองดูภาพดีๆนะครับ ถ้าเราเอามันมาประกบเป็นหน้าหลัง แปลว่าด้านตรงนี้ของหน้าสอง ด้านซ้ายของหน้าสองเนี่ย จะมาอยู่ด้านขวา จะมาอยู่ตรงกันนะฮะ ด้านขวาของหน้าหนึ่ง สังเกตไหมครับ ด้านซ้ายจะมีระยะห่างมากกว่า เมื่อมันเอามาประกบกับหน้าหนึ่ง มันจะไปอยู่อีกด้านหนึ่งก็คือด้านขวาของหน้าหนึ่ง ฉะนั้นลองนึกภาพครับ ด้านขวาของ ด้านขวาของหน้าสองเนี่ย นะครับ มันแคบ พอเวลาคุณเอามาประกบ มันก็จะอยู่ด้านกว้างของหน้าหนึ่งครับ ก็คือด้านซ้าย พอเอามาประกบกันปุ๊บ พอเวลาเราเจาะเข้าแฟ้ม เราเล็งแต่หน้าหนึ่งครับ ว่าเราเจาะเข้าแฟ้มแล้วจะไม่กินเนื้อของข้อความ แต่หน้าสองเราลืมคิดไปครับ มันจะกินเนื้อของหน้าสองด้วย ฉะนั้นอยากแนะนำว่าเวลาที่เราอยากจะปริ้นแบบหน้าหลัง เราจัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องให้มันเอาด้านที่เป็นด้านที่เราคิดว่าเราจะเจาะเข้าแฟ้มเนี่ย ให้มันหันมาเข้ามาเป็นด้านเดียวกัน ฉะนั้นวิธีการจัด Word จะมีตัวเลือกให้เราจัดอยู่แล้วครับ เพียงแต่เราไม่ทราบเท่านั้นเองครับ อ้าว ไปดูไปดูวิธีการครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปจัดการเกี่ยวกับหน้ากระดาษให้ทั้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่การกำหนดหน้ากระดาษก่อนนะครับ ก็ไปที่แท็บ Layout ครับ ไปที่แท็บ Layout นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคลิกที่กลุ่มริบบอนชื่อว่า Page Setup นะครับ คลิกที่ลูกศรชี้ลงมาตัวนี้เพื่อเปิด Dialog ของ Page Setup ขึ้นมาครับ ให้เรากำหนดหน้ากระดาษ เริ่มทำกันนะครับ คลิกที่ลูกศร จะเกิด Dialog ขึ้นมาครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องวางแนวกระดาษยังไง ก็ลองดูครับ เรากะเอาโดยประมาณครับ ตอนนี้กระดาษเราเป็นแนวอะไรครับ แนวตั้ง โอเค ถูกต้องครับ กระดาษเราเป็นแนวตั้ง เราต้องการจัดสไตล์นี้อยู่แล้ว ดูตามความเหมาะสมนะครับ ว่าข้อมูลเราควรจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ตัวสำคัญคือตรงนี้ครับ ที่ผมย้ำไปแล้วว่าถ้าปริ้นหน้าหลัง หน้าหนึ่งกับหน้าสองมันต้องมาประกบกัน ฉะนั้นด้านกว้างที่มันกว้างเอามาประกบกัน มันควรจะอยู่ระยะห่างที่อยู่ด้านเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเรานึกภาพดีๆ หน้าที่หนึ่งซ้ายจะห่างมากกว่าขวา เพราะเราเผื่อไว้สำหรับเจาะเข้าแฟ้ม ฉะนั้นเมื่อเราเอาหน้าสองมาประกบ มันจะต้องกลายเป็นว่าหน้าสองด้านขวาเนี่ยจะต้องมากกว่าด้านซ้ายของตัวเอง เพราะมันต้องเอาด้านขวาของตัวเองเนี่ยมาประกบกับด้านซ้ายของหน้าหนึ่ง เพื่อจะเจาะแล้วมันจะได้ไม่กินเนื้อของข้อความ ฉะนั้นการที่เราจะจัดอย่างนั้นได้เราต้องตั้งยังไงเหรอ ก็มาตั้งตรงนี้ครับ ตัวเลือกที่เขียนว่า multiple page นะครับ multiple page ค่าธรรมชาติจะอยู่ที่ normal ครับ อันนี้ไม่ได้ครับ การตั้งเป็น normal เหมาะกับการปริ้นกระดาษหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งหน้าหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งหน้าครับ แต่ถ้าเราอยากปริ้นหน้าหลัง ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น mirror ครับ นะครับ mirror margin เปรียบเทียบกันเหมือนกับเราส่องกระจกอะครับ พอเรายกมือซ้ายกระจกก็จะเหมือนกับ ยกมือขวา มันจะต้อง เป็น mirror กันนะครับ นี่ต้องปรับอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้อง และสังเกตพอเราปรับเป็น mirror เสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เราปรับตรงนี้ครับ คือธรรมชาติของ Word เขาจะจัดให้เราอยู่แล้วนะครับว่า คุณจะให้ระยะห่างจากข้างบนข้างล่าง ห่างจากขอบข้อความ ห่างกันกี่นิ้ว ขึ้นอยู่กับว่าเรานะฮะ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราตั้งหน่วยไม้บรรทัดไว้เป็นนิ้วหรือเซนนะ ที่ผมเคยให้เราดูวิดีโอตั้งแต่ตอนแรกย้อนลองย้อนไปดูวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ได้ในการปรับหน่วยวัดไม้บรรทัด ตอนนี้จอภาพผมคือหน่วยนิ้ว คุณจะให้ขอบบนห่างจากบรรทัดแรกลงมา หนึ่งนิ้ว ด้านล่างบรรทัดสุดท้ายถึงขอบกระดาษหนึ่งนิ้ว Inside ครับ มันไม่ใช่ left มันไม่ใช่ right inside inside ก็คือข้างในครับ ด้านในเวลาที่คุณมีการประกบ นะครับ ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราปรับเป็น mirror เนี่ย มันจะปรับค่าเป็น inside แต่ถ้าเราทำเป็น normal มันจะกลายเป็น left กับ right ครับ ฉะนั้นมันให้ความหมายคนละแบบนะฮะ นี่ผมขอปรับเป็น mirror นะฮะ เพราะต้องการปริ้นหน้าหลัง คุณอยากให้ inside เท่าไหร่ อันนี้ผมลองปรับ inside เดี๋ยวผมลองขยายนะครับ แล้วเราลองดูภาพ preview นะครับ ลองลองดูภาพ preview ด้านล่างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายตรงนี้นะครับ inside นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ พอดีว่า ผมซูมแล้วมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับเวลาพอเวลาปรับขนาดแล้วมันจะเด้งขึ้นไป เห็นไหมครับ ปรับนิดนึงนะครับ ขอปรับ ดูภาพนะครับ เห็นไหมฮะ ดูภาพ preview นะครับ Inside คือตัวที่ซ้อนอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ Inside อันนี้ผมลดลงมาแล้วนะ เห็นไหมครับ ให้เห็นภาพของ preview นะครับ แต่ถ้า outside ก็คือขอบนอกครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้วขอบนอกก็ไม่ค่อยมีประเด็น เราจะสนใจที่ Inside เป็นหลักครับ เพราะว่ามันต้องประกบกัน เพื่อเจาะเข้าแฟ้มหรือว่าเข้าสัน ฉะนั้นเวลาเราวางระยะห่างอย่างนี้แล้ว บางคนเนี่ยก็จะเอา Inside ไปบวกเพิ่ม เพื่อบวกกับเวลาเจาะ เจาะรูเพื่อเข้าแฟ้มนะครับ ก็เอาจากเจาะรู มาจนถึงข้อความชิดซ้ายด้วย ว่าให้มันห่างอีกเท่าไหร่ จริงๆไม่ต้องคิดมากครับ ให้คิดซะว่าตรงนั้นเราต้องการหนึ่งนิ้ว ก็ใส่เข้าไปหนึ่งนิ้ว ส่วนสัน ขอบกระดาษสุดเลย มาจนถึงเผื่อเจาะ เจาะรูนะฮะ ให้ห่างเท่าไหร่คุณก็ใส่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า gutter ครับ gutter ก็คือสันขอบ เขาจะแบ่งส่วนอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องไปบวก ไม่ต้องไปบวกเองนะฮะ ว่าช่องว่างช่องนี้บวกกับที่เจาะเผื่อเข้าแฟ้ม เผื่อทาสันกาว เผื่อเข้าขอบปกอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปบวกเพิ่มเองเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องบวกขนาดนั้นครับ เขามีทำให้แล้วครับ ก็คือ gutter เขาแยกเป็นส่วนๆให้แล้วครับ ฉะนั้นระยะห่างจาก สันขอบเข้ามาถึง ตัวอักษรตัวแรกชิดซ้ายสุดเนี่ยก็คือหนึ่งนิ้ว แล้วเผื่อขอบกระดาษไว้จนถึง ทากาวสันขอบสันปกเจาะแฟ้มอีกครึ่งนิ้วอะไรเงี้ยก็ ไม่ต้องไปบวกนะครับ เขาตั้งค่าให้เราเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองครับสำคัญคือที่ mirror ครับสำคัญคือที่ mirror สำคัญคือที่ mirror ตรงนี้ นะครับ ต้องปรับตรงนี้ให้ได้ อ่านะครับ คราวนี้มาดูขนาดกระดาษต่อครับ คุณตั้งเป็น เอ สี่ จริงไหม มาดูตรงนี้ครับ นะครับตัวนี้เป็นจอภาพเป็น เอ สี่ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการปริ้นออกกระดาษขนาด ไซส์อื่น คุณก็ปรับเอาครับ อะไรก็ว่าไปนะฮะ กระดาษตามที่เป็นมาตรฐาน แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นขององค์กรส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ สี่ เป็นหลัก นะครับ หน่วยก็ก็จะปรับค่าเองครับ อันนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรนะฮะ แค่นี้เองครับ นี่คือหลักการของการทำงาน ในการกำหนดหน้ากระดาษสำคัญมากนะครับ Microsoft Word เวลาคุณปริ้นออกมามันจะได้ นะครับ ไม่กินเนื้อความข้อความสวยงามเวลาคุณเจาะเข้าแฟ้มหรือว่าไปเข้า ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวขอบนะครับ หรือว่าไปเข้าเป็นพวกสันกาว <coughs> นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะไปเข้าแบบก็บวกความหนาเข้าไปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวสังเกตนะครับ มันจะจัดแบบนี้เลยครับ ซ้ายของหน้าหนึ่งห่าง ขวาของหน้าสองจะห่าง เพราะว่าเวลาเอามาประกบกันเนี่ย มันจะได้เป็นด้านที่อยู่ด้านเดียวกันครับ และเวลาเจาะ หรือทาสันปกสันกาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าขอบมันจะได้ไม่กินเนื้อความ นี่คือการจัด หน้ากระดาษ มาถึงการปรับแต่งเอกสารครับ การใส่เลขหน้า การใส่รูปภาพ การใส่ข้อความ ตรงส่วนที่เป็นหัวเรื่องกับท้ายเรื่อง หัวเรื่องกับท้ายเรื่องก็คือขอบบนกับขอบล่างครับ ตรงนี้ แน่นอนครับ เอกสารมันควรจะมีเลขหน้า ควรจะมีโลโก้ ควรจะมีข้อความหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเราวิเคราะห์ เอกสารนั้นๆนะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีเลขหน้า วิธีการเข้าสู่ มุมมองของการทำหัวกระดาษหรือท้ายกระดาษ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นหัวกระดาษ ก็เอาเมาส์ไปชี้ประมาณใกล้ๆขอบกระดาษด้านบน ผมยกตัวอย่างว่าเป็นหัวกระดาษด้านบนนะครับ แต่ถ้าใครจะทำด้านล่างก็ต้องเลื่อนไปที่ข้างล่าง ไปที่ใกล้ๆขอบกระดาษด้านล่างนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างขอบกระดาษตรงหัวกระดาษด้านบน ก็ใช้วิธีการดับเบิลคลิกเข้าไปตรงใกล้ๆขอบกระดาษด้านบนนะครับ มันจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าเป็น header footer ก็คือหัวท้ายกระดาษนั่นเอง สังเกตนะครับ เคอร์เซอร์ก็จะกระพริบ คุณอยากแทรกอะไรล่ะ ให้คิดซะว่าเรากำลังพิมพ์งานอยู่ในเอกสารแล้วกันครับ คิดง่ายๆ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับ ข้อความเข้าไปนิดนึง ข้อความนี้ ผมต้องการจะให้ข้อความนี้เป็นชื่อของเอกสาร เป็นชื่อของหลักสูตร เป็นชื่อของคู่มืออะไรก็ว่าไปนะครับ ผมก็อาจจะใส่เป็นข้อความเป็นชื่อนะครับ สมมติว่าคู่มือฉบับนี้นะครับ เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับทางด้านฐานข้อมูลนะครับ เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการจัดการฐานข้อมูล อ่ะผมก็ใส่คำว่าการจัดการฐานข้อมูล ผมก็ใส่ข้อความเข้าไป สังเกตครับ ข้อความพอผมพิมพ์ที่หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สองก็จะมีผลอัตโนมัติ เพราะธรรมชาติของหัวท้ายกระดาษหรือ header footer คุณทำอะไรตรง header หรือ footer ด้านล่างก็แล้วแต่ มันจะมีผลทุกหน้า นั่นคือธรรมชาติก่อนนะครับ นั่นคือการเป็นธรรมชาติ เราก็ต้องวิเคราะห์ครับ ว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้างเพื่อให้มันไปปรากฏทุกหน้า อันนี้ผมอยากใส่ชื่อหลักสูตรของหลักสูตรเอกสารชุดนี้ เกี่ยวกับหลักสูตรการจัดการฐานข้อมูลนะผมก็ใส่ชื่อวิชาลงไป ปรับตัวหนาตัวเอียงเหมือนเราปรับฟอนต์ทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะครับ เสร็จแล้วผมก็ผลักแท็บ ผลักแท็บ แท็บก็จะวิ่งมาครับ เหมือนแท็บธรรมชาติที่เราเคยผลักแท็บทั่วๆไปครับ เนี่ยผลักแท็บ โอเคนะครับ ผลักแท็บแล้วเดี๋ยวผมจะทำการแทรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งชิดขวานะครับ พวกนี้ ชิดซ้าย กึ่งกลาง แล้วแต่เราครับว่าเราจะจัดชิดอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะ เนี่ยนะครับโอเคนะครับ ให้เห็นภาพของการทำงานนะฮะนะครับ คราวนี้มาดูต่อมาครับ ถ้าผมอยากจะแทรก รูปภาพล่ะ ก็ไม่ยากอะไรครับ ก็อย่างที่ผมบอกกี้ก็ผลักแท็บ มาวางตำแหน่งที่เราอยากแทรกรูปภาพก่อน นะครับ ก็เหมือนเราวาง cursor ทั่วๆไปครับ เสร็จแล้วก็ไป insert ครับ คำสั่งในการแทรกรูปที่เราเคย ชมวิดีโอก่อนหน้ามาแล้วนะครับ insert picture พอดีรูปภาพผมเตรียมไว้อยู่ในเครื่อง ผมก็เลือก this device หรือ this computer แล้วแต่ว่าเราใช้เวอร์ชันไหนของ Microsoft Word แล้วผมก็ไป browse ที่แหล่งเก็บรูปบนเครื่องผม folder pictures นะครับ เลือกรูปโลโก้ของ Microsoft แล้วก็ย่อขนาด ตามความสวยงาม นะครับ ย่อขนาดตามความสวยงามนะครับ ส่วนใครจะปรับ ความคมชัดแล้วแต่ครับเนี่ยปรับ เรื่องของการตกแต่งภาพถ้าเกิดใครจำไม่ได้ไปย้อนไปดูวิดีโอในเรื่องของการ นะครับการจัดการเกี่ยวกับพวกรูปภาพกับรูปวาดนะฮะ เสร็จแล้วก็ผมก็ใส่เส้นกรอบนิดหน่อยให้มันดูชัดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ หรือจะใส่สีธรรมดา ครับ สำคัญอีกอันหนึ่งครับผมใส่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวด้านล่าง footer บ้างครับผมก็ขยับลงมาข้างล่าง ก็ cursor มากระพริบด้านล่าง ผมจะจัดเข้า center นะครับ เป้าหมายของการจัดเข้า center ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะใส่เลขหน้า นะครับ สังเกตนะครับ header ตะกี้หรือส่วนของหัวกระดาษก็จะมีรูปภาพมีข้อความด้านล่างตรง footer ผมจะมาแทรกเลขหน้าครับ วิธีการก็ไม่ยากอะไรครับก็ insert ตรงๆเลยครับแทรก นะครับ insert นะครับแล้วก็ไปทางด้านคำสั่งด้านขวามือหน่อยครับ page number ชื่อบอกอยู่แล้วว่า page number เลขหน้า และพอดีผมวางตำแหน่ง cursor ที่ผมอยากจะเอาเลขหน้ามาวางอยู่แล้วนะครับก็ไปที่ตำแหน่งชื่อว่า current position ตำแหน่งปัจจุบันที่ผมกำลังมี cursor กระพริบอยู่นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบตัวเลขหน้าที่ผมต้องการครับตัวอย่างนี้ผมขอสมมติผมขอเลือก รูปทรงเลขหน้าประมาณนี้ ก็จะได้เลขมาละ นะครับนี่ให้เห็นซูมเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยพวกนี้ นะครับพวกนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คือรูปวาดนะครับ ที่ผมเคยวาดรูปวาดดวงอาทิตย์วาดรูปหน้ายิ้มอะไรต่างๆให้ดูคุณก็ปรับแต่งตรงนี้เอาครับ ใส่เฉดสีให้มันดูเข้มหน่อยอย่างเงี้ยปรับเองครับ นะครับให้ใส่เฉดสีมันดูเข้มหน่อย อะไรก็ว่าไปนะฮะ ตัวหนังสือหนาหน่อย ตัวหนังสือก็คือตัวเลขขอโทษทีครับก็คือไอ้ตัวเลขนะครับมีเส้นกรอบไหมใส่ไม่ใส่ก็ปรับตรงเชฟเอานะครับตรงเส้นกรอบตรงนี้นะฮะอ่ะที่ผมใส่ให้ดูชัดๆทั้งเองนะครับไปดูหน้าที่อื่นนี้หน้าที่สองหน้าที่สามล่ะเป็นยังไงนะครับโดยธรรมชาติครับเห็นไหมครับที่ผมบอกไปแล้วว่าทำอะไรที่ตรง header footer ธรรมชาติมันก็จะติดไปโดยอัตโนมัติทุกหน้านะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เรื่องของการจัดการเรื่องของการทำยังไงให้มาเอาให้มันดูต่างนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อนะครับในส่วนของนี้เป็นเรื่องของวิธีการแทรกเลขหน้าแทรกรูปแทรกข้อความลงไปที่หัวท้ายกระดาษนะครับสุดท้ายครับถ้าเราอยากจะเริ่มเลขบอกว่าเราไม่ได้พอดีเอกสารชุดนี้มันเป็นไฟล์ที่ต่อมาจากอีกไฟล์หนึ่งอีกไฟล์หนึ่งเนี่ยเป็นไฟล์ช่วงเริ่มต้นของเอกสารเพราะว่าข้อมูลมันมีมากก็เลยไม่อยากรวมเป็นไฟล์เดียวกันเราทำออกมาเป็นสองไฟล์ฉะนั้น <coughs> เมื่อเราทำออกมาเป็นสองไฟล์เวลาเราปริ้นออกมาเป็นกระดาษสมมติว่าไฟล์แรกตะเกียมันจบอยู่ที่หน้าห้าสิบไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่สองเพราะว่าเวลาเราเอามาประกบเป็นกระดาษนะครับมันก็ควรจะเริ่มหน้าห้าสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าไฟล์มันเยอะมากถ้าเราเอามารวมเป็นไฟล์เดียวมันอาจจะทำให้ขนาดไฟล์ใหญ่เกินไปเวลาเปิดก็จะช้าฉะนั้นทำยังไงล่ะไฟล์ตัวนี้เราบอกอยากให้เลขหน้ามันต่อเนื่องกับไฟล์ก่อนหน้าไฟล์ก่อนหน้าจบที่หน้าห้าสิบฉะนั้นไฟล์นี้ก็ต้องจบที่หน้าก็ต้องเริ่มที่หน้าห้าสิบเอ็ดวิธีการทำครับใครทำอย่างนี้ธรรมชาติถ้าเกิดว่าคุณแทรกเข้าไปหน้าหนึ่งมันมันก็ควรจะเป็นหน้าหนึ่งแต่เราบอกว่าเราอยากจะให้มันเริ่มที่หน้าห้าสิบเอ็ดเพราะมันต้องเอาไปประกบเพื่อเป็นกระดาษแล้วไปเอาไปต่อกับอีกไฟล์หนึ่งอีกไฟล์หนึ่งจบที่หน้าห้าสิบอ่าหน้านี้ก็หน้าห้าสิบเอ็ดวิธีการเริ่มเปลี่ยนเลขหน้าให้มันสตาร์ทหรือเริ่มต้นที่เลขอะไรก็ง่ายๆก็คือไฮไลท์เอาแบบง่ายๆนะครับไฮไลท์ตัวเลขที่คุณต้องการจะปรับลำดับการเริ่มต้นนะครับไฮไลท์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปที่คำสั่งคล้ายๆเดิมตะกี้เลย insert page number แต่คราวนี้เราไม่ได้แทรกนะครับเราจะมาปรับรูปแบบที่ตรงคำสั่งชื่อว่า format page number เราเรามาจัดรูปแบบครับเราไม่ได้แทรกแล้วเราก็มาเปลี่ยนเลขตรงนี้ครับเราบอกอยากเริ่มที่หน้าห้าสิบเอ็ดเราก็เปลี่ยนเลขจากหนึ่งก็กลายเป็นหน้าห้าสิบเอ็ดครับก็พิมพ์เลขเข้าไป เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็โอเคครับ แค่นี้เองครับ เราสามารถจัดลำดับเลขได้ พอถึงเวลาคุณปริ้นออกมาเป็นกระดาษ มันก็จะได้ไปประกบกับอีกไฟล์หนึ่ง เลขเขาจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย header footer จบ เราจะกลับสู่โหมดของการพิมพ์เอกสารปกติแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรที่ท้ายหัวกระดาษอีกแล้วนะครับ เราก็เอาเมาส์ไปชี้ประมาณข้อความภายในกลางๆกระดาษ แล้วก็ดับเบิลคลิก มันก็จะกลับสู่โหมดในการพิมพ์เอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวกระดาษท้ายกระดาษก็จะปรากฏเลขที่เราทำไว้ปกตินะครับ ทุกหน้า เห็นไหมครับ ทุกหน้าเลยนะครับนะครับ เรื่องของการจัดการหน้ากระดาษ แล้วก็เรื่องของการใส่เลขหน้าใส่รูปภาพใส่ข้อความ แล้วก็การกำหนดค่าเริ่มต้นของเลขหน้านะครับ ก็จบอยู่ในวิดีโอชุดนี้นะครับ สวัสดีครับผม